Day to you อาเตอาเต้นพร้อม Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอออ้าว Happy birthday to you ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่เอนะคะ คุณแม่นางโตโยโกะด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดคุณแม่นะคะขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดไปค่ะ อ้าวค่ะที่ได้เมตตานะคะผลไม้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ อ่ะเลยนะคะ คุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ร้องร้องเป็นเพลงลูกร้องเป็นเพลงให้คุณแม่ดีๆ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you กราบขอบพระคุณค่ะ ป้อนเลยค่ะลูกหนึ่งสองสามค่ะ อ้าว
หนึ่งหนึ่งตะกร้าค่ะ
หนึ่งตะกร้าค่ะสองค่ะอ่ะเธอแพรเชอร์โมวะ
สาม
สามค่ะ สามแล้วสี่ค่ะ ห้าค่ะ หกค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะจะ
เก้าค่ะ
เก้าค่ะ
10
10ค่ะ10ตะกร้านะคะ คุณแม่นะคะ10ตะกร้าก่อนนะคะ ค่ะ10แล้วนะคะ11ค่ะ
12ค่ะ
12ค่ะ13ค่ะ
14
14ค่ะ15ค่ะ15แล้วนะคะ16ค่ะ17ค่ะ18ค่ะ19ค่ะ
20
2019แล้วค่ะ19แล้วนะคะ20ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ก่อนนะคะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เอด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นางโตโยโกะอย่างสูงนะคะสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดคุณแม่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษานะคะคุ้มครองคุณแม่นะคะ และครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ลิสาอย่างสูงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ลิสาด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับครอบครัวพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษานะคะ คุ้มครองคุณแม่
กระโปรง
ลิสานะคะ และครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดไปค่ะ กิจการของคุณแม่ก็ขอให้เจริญตลอดไปค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ที่คุณแม่นะคะ ได้เมตตาครอบครัวพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดคุณแม่นะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เด็กๆดีใจมากๆเลยค่ะ คุณแม่โอ้นะคะนางป้อนผลไม้กันใหญ่เลยค่ะ คุณแม่ค่ะดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คุณแม่ลิสานะคะ คุณแม่เอนะคะ คุณแม่นางโตโยโกะให้ความรักความเมตตาเอ็นดูนะคะ ครอบครัวพี่เป๊ปซี่นะคะ และก็เด็กๆค่ะ คุณแม่ค่ะ
หยิบไปทีละอัน
กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ คุณแม่นะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ โอ้นางป้อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นักเต้นของเรานางป้อนเลยนะคะ ค่ะสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดค่ะ ขอบุญบารมีพระครูประกรรมของช้างปกปักรักษาคุ้มครองค้ำคูณค้ำคูณนะคะ ให้กิจการของคุณแม่เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดไปค่ะ ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะโอ้สาวๆเราก็นั่งป้อนนะคะ ผลไม้ค่ะ
แบ่งให้เขาอีกใหญ่
อืม
เธอนี่มานี่
อ่ะ
อ้อม
นะคะ ค่ะต้อง ค่ะคุณแม่ดีใจมากๆเลยค่ะ
งกตอบเลย ดูมือตัวเองหน่อยพอมาเนี่ย
อืม
พอมาอีก
ค่ะเด็กๆก็มีความรักความผูกพันนะคะ คุณแม่นะคะ ค่ะ20ตะกร้าแล้วนะคะ แถวสับบูนเจ
20แล้ว
20แล้วค่ะ20แล้ว
21
21ค่ะ22ค่ะ23ค่ะ24ค่ะ25ค่ะ26ค่ะ27ค่ะ28ค่ะ29ค่ะ30ค่ะ31ค่ะ
32ค่ะ
32ค่ะ
33
33ค่ะ
34ค่ะ
34ค่ะ
35ค่ะ
35ค่ะ
36
36ค่ะ36 37ค่ะ37แล้วนะคะ37แล้วค่ะ
37แล้วนะคะ
ค่ะ แถมให้คุณแม่ด้วยค่ะแถมให้คุณแม่ด้วยนะคะ37แล้วนะคะ37แล้ว
38 ค่ะ 39 ค่ะ
38 ค่ะ 39 ค่ะ39แล้วนะคะ40 ค่ะ
40 ค่ะ กราบขอบพระคุณ
40 ตะกร้าก่อนนะคะคุณแม่ค่ะ40ตะกร้าก่อนนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่เอนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ค่ะ ค่ะดีใจด้วยค่ะลูกค่ะแม่ดาแม่ลิสาทำที่ไหนช่วยให้แค่นี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่อู ค่ะผลบุญที่คุณแม่นะคะได้เมตตากับครอบครัวพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะก็ขอให้ย้อนนะคะคืนกลับไปหาคุณแม่นะคะเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่าเลยนะคะคุณแม่นะคะ ค่ะดีใจมากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะค่ะโอ้ ค่ะคุณแม่ค่ะดีใจมากเลยค่ะที่คุณแม่ลิสาให้ความรักความเมตตาเอ็นดูพี่เป๊ปซี่น้องอ้อมนะคะในทุกๆวันนะคะคุณแม่แล้วก็ตลอดมานะคะ
รู้ไหมบอก
แบบดีใจมากเลยค่ะคุณแม่เด็กๆก็ดีใจค่ะดีใจมากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่เออย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นางนะคะ
มาแล้วละ ปิ้ว มาติบลาดิ คือพี่เจี๊ยเหรอ
โตโยโกะอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ฮะ มาติบลา
แถมเอาคุณแม่ด้วยกับดับเดียละค่ะครับ ค่ะ
ไม่มาแค่ครับ
แซ่บจ้ะ วันนี้ก็นะคะสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดคุณแม่เอด้วยนะคะ ค่ะดีใจมากๆเลยค่ะคุณแม่คะผลบุญที่คุณแม่ได้เมตตานะคะก็ขอให้ย้อนคืนกลับไปหาคุณแม่เป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเลยนะคะคุณแม่คะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้ช่วยกันป้อนค่ะคุณแม่กราบขอบพระคุณคุณแม่ลิสาอย่างสูงด้วยนะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ นะคะตอนนี้ค่ะ นะคะสองสาวเราได้ทานอิ่มก่อนนอนค่ะคุณแม่นะคะดีใจมากๆเลยนะคะคุณแม่คะดีใจมากๆเลยค่ะ
นี่พี่บัก
<laughs>
หนูโบเบ้แล้ว
แถมให้คุณแม่ด้วยลูกป่าแถมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
คนละห้า
ทุกท่านเลยนะคะสวัสดี
เท่าไหร่แล้ว
คนละห้า
นะคะ
เมื่อกี้เท่าไหร่
ค่ะดีใจด้วยน้อง
40
41 ค่ะ
การค่ะขอบคุณคุณยายเฮียบด้วยนะคะ
42 ค่ะ
ค่ะอันดามันพังนาเดียค่ะยินดีค่ะ 23ค่ะ 20 44ค่ะ
43 ค่ะ 44 ค่ะ 45
45ค่ะ
คนละครึ่ง
45แล้ว 46ค่ะ
ครึ่ง
ไม่ใช่ใส่นู่นห้า
45 แล้ว 46ค่ะ
มันครึ่ง
46
คนละห้า
2 4
แล้ว
ตะกร้า
5น่ะ5
46แล้วลูกแถมให้คุณแม่ค่ะอีก10ตะกร้านะคะ46แล้วค่ะ โอ้แถมให้ด้วยอีก6ตะกร้าเนาะ6ตะกร้าค่ะ
โอ้
20โอ้ค่อยๆจับค่ะค่อยๆจับ แถมให้คุณแม่หมดเลยค่ะวันนี้นะคะผลไม้วันนี้แถมให้คุณแม่หมดเลยนะคะเป็น50ตะกร้าค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ ค่ะเป็น50ตะกร้าเลยค่ะคุณแม่ค่ะสุขค่ะสวัสดีค่ะ อันดามันพังนาเดียนะคะยินดีนะคะขอบคุณคุณยายเฮียบด้วยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะคุณยายต้อยด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ดีใจด้วยจากคุณยายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณยายต้อยคุณยายเฮียบด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เด็กๆก็ป้อนนะคะคุณแม่ <laughs> นางป้อนผลไม้นะคะ ค่ะ <laughs> นักเต้นนะคะนักเต้นเรานะคะนางรำนะคะ ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านเลยค่ะสวัสดีนะคะ
ก็ครบแล้วนะคะกล่าวขอบพระคุณค่ะกล่าวขอบพระคุณคุณแม่เออย่างสูงนะคะ
คุณแม่นางด้วยลูกคุณแม่นางโตโยโกะ
คุณแม่นาง
กราบขอบพระ
นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
คุณแม่ลิสาด้วยค่ะ
คุณแม่ลิสาด้วยนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่ได้ปิดออเดอร์ให้กับพี่แบ๊บซี่พี่อ้อมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ออยปัวคุณแม่ออยปัว
ขอให้คุณแม่นางคุณแม่มะลิ
คุณแม่ คุณแม่เอ
คุณแม่เอ
คุณแม่นางโตโยโกะ
คุณแม่นางโตโยโกะนางโตโยโกะ
คุณแม่ลิสา
นะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะเงินเป็นกองทองไหลมานะคะเป็นมหาเศรษฐียิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ลองเพลงติดมานั่ง Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เอนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นางโตโยโกะนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ลิสาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ อ้าว เดี๋ยวจะรำต่อนะคะรำต่อค่ะ อ้าวรำ อ้าวปิดแล้วเรารำให้คุณแม่ดูต่อนะคะอ้าวค่ะ